สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Phimpisa นาทุ่งนุ้ย อยู่ชั้นม.6/2 เลขที่36ค่ะ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติต่างๆของศาสนาอิสลามค่ะ ประวัติความเป็นมา ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ถือกำเนิดขึ้นในนครมักกะฮ์ ประเทศซาอุดีอาระเบีย หลังพุทธศักราชประมาณ 1113 ปี ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเรียกว่ามุสลิม แปลว่าผู้แสวงหาสันติ หรือผู้นอบน้อมต่อประสงค์ของพระเจ้า มุสลิมนับถือพระผู้เป็นเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ทรงพระนามว่าพระอัลเลาะห์ พระอัลเลาะห์ทรงเลือกบุคคลที่พร้อมด้วยคุณธรรมอันสูงส่งในแต่ละยุคแต่ละสมัยให้เป็นศาสนทูตของพระองค์ มีหน้าที่นำข้อบัญญัติทางศาสนามาเผยแผ่แก่มวลมนุษย์ ศาสนทูตองค์สุดท้ายคือ นบีมูฮัมหมัด ท่านเป็นอาหรับ กำเนิดที่เมืองมักกะฮ์ มารดาชื่ออามินะห์ เป็นชนในเผ่ากุรอยช์ ท่านศาสดาเป็นกำพร้าตั้งแต่เยาว์วัย ในเวลาต่อมาจึงต้องไปอยู่ในความอุปการะของอบูฏอลิบ ผู้เป็นลุง โดยช่วยลุงเลี้ยงปศุสัตว์ ค้าขาย และทำงานอื่นๆ ในครอบครัว เมื่อโตเป็นหนุ่มได้ไปทำงานกับนางคอดีญะห์ เศรษฐีม่าย โดยท่านทำหน้าที่ควบคุมกองคาราวานสินค้าไปขายยังประเทศใกล้เคียง ซึ่งในเวลาต่อมาทั้งสองก็ได้แต่งงานมีบุตรธิดาด้วยกัน6 คน ประวัติของศาสดาของศาสนาอิสลาม พระมะฮัมมัด หรือพระนบีมะฮัมมัด หรือมูฮัมหมัด ประสูติที่เมืองเมกกะ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม คริสตศักราช 570 บิดาชื่ออับดุลเลาะห์ มารดาชื่ออามินะห์ บิดาถึงแก่กรรมขณะที่มารดาตั้งครรภ์พระองค์ได้2 เดือน ภายหลังพระองค์ประสูติได้ไม่นาน มารดาของพระองค์ก็ถึงแก่กรรม พระองค์ต้องอาศัยอยู่กับปู่ ซึ่งชราอายุร่วม100 ปี ไม่นานปู่ก็ถึงแก่กรรม พระองค์ต้องไปอาศัยอยู่กับลุง ซึ่งเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวย ลุงฝึกสอนให้พระมะฮัมมัดทำการค้าขาย พระอะหมัดมีนิสัยช่างนึกตรึกตรองมาตั้งแต่เด็ก บางครั้งจึงเหมือนเป็นคนใจลอย สนใจไปทางอื่น ไม่ใช่เรื่องการขาย ตลอดชีวิตไม่ได้เรียนหนังสืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่การท่องเที่ยวค้าขายก็ทำให้ได้ความรู้มาก คัมภีร์ คัมภีร์ทางศาสนาอิสลามเรียกว่าคัมภีร์อัลกุรอานและคัมภีร์หะดีษ เป็นคัมภีร์สำคัญซึ่งบันทึกคำสอนต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนและถูกต้อง ได้แก่ 1. คัมภีร์อัลกุรอาน แปลว่า คัมภีร์สาธยายมนต์ มี 30 ภาค 115 บท เป็นแนวทางการปฏิบัติสำหรับบุคคลและสังคม มีคำสอนเกี่ยวกับการทำความดี การดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกัน การแต่งงาน ความตาย อาชีพ การทำมาหากิน รวมทั้งมีเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ กฎหมาย และสังคมไว้อย่างครบถ้วน 2. คัมภีร์หะดีษ เป็นคัมภีร์ที่บันทึกโอวาท คำสั่งสอน คำแนะนำ และแบบอย่างการดำเนินชีวิตของศาสดามูฮัมหมัดไว้โดยตรง นิกายที่สำคัญของศาสนาอิสลามแบ่งออกเป็น 4 นิกาย ได้แก่ 1. นิกายซุนนี เป็นนิกายการปฏิบัติตามแนวทางของศาสดามูฮัมหมัด 2. นิกายชีอะห์ เป็นนิกายแรกที่ก่อตัวแยกออกจากชาวมุสลิมอื่นๆ โดยถือว่าตนเป็นพวกเดียวกับอาลีผู้เป็นญาติบุตรเขย 3. นิกายคอวาริจ นิกายนี้มีหลักสำคัญอยู่ว่าตำแหน่งกาลิฟนั้นต้องมีการเลือกตั้งอย่างเสรีบุคคลที่ได้รับเลือกจะเป็นใครก็ตามตามความเหมาะสม และ 4. นิกายซูฟี นิกายนี้เน้นการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ให้สวดอธิษฐานขอบคุณพระเป็นเจ้า หลักธรรมคำสอนที่สำคัญของศาสนาอิสลามได้แก่ 1. หลักศรัทธา 6 ประการ แบ่งได้ดังนี้ 1. ศรัทธาในเอกภาพของพระเป็นเจ้า ศรัทธาในอัลเลาะห์เพียงองค์เดียว 2. ศรัทธาในเทวทูตของพระเป็นเจ้า ศรัทธาบรรดามลาอิกะฮ์ของพระองค์ 3. ศรัทธาในคัมภีร์อัลกุรอาน ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ของพระองค์ 4. ศรัทธาต่อศาสนทูตหรือบรรดาศาสดาต่างๆ 5. ศรัทธาต่อวันปรโลก ศรัทธาต่อวันสุดท้าย และ 6. ศรัทธาในกฎกำหนดสภาวะของอัลเลาะห์ หลักธรรมที่สองคือ หลักปฏิบัติ 5 ประการ ศาสนาอิสลามมีหลักปฏิบัติที่สำคัญ 5 ประการ ดังนี้ 1. การปฏิญาณตน ชาวมุสลิมทุกคนต้องมีศรัทธาเชื่อมั่นและเป็นสักขีพยานในความเป็นเอกภาพของพระเป็นเจ้ากับศาสนทูตของพระองค์ เพื่อยืนยันความเชื่อถือในเอกภาพของอัลเลาะห์ และเป็นการให้คำมั่นสัญญาว่าตนจะเคารพภักดีต่ออัลเลาะห์เพียงองค์เดียว 2. การละหมาด คือการนมัสการพระเป็นเจ้า คัมภีร์อัลกุรอานกำหนดไว้ว่าชาวมุสลิมทั้งชายและหญิงที่บรรลุนิติภาวะทางร่างกายหรือย่างเข้าสู่วัยหนุ่มสาวแล้วจะต้องทำละหมาดวันละ5เวลา ได้แก่ เวลารุ่งอรุณ เวลาบ่าย เวลาเย็น เวลาพลบค่ำ และเวลากลางคืน 3. การถือศีลอด หลักปฏิบัตินี้เป็นมูลฐานข้อหนึ่งที่ชาวมุสลิมทุกคนต้องปฏิบัติ กำหนดขึ้นทุกปีเป็นเวลา1เดือน ทำในเดือนที่ 9 ตามปฏิทินจันทรคติของศาสนาอิสลามเรียกว่าเดือนรอมฎอนหรือ รอมฎอน การถือศีลอดคือการงดเว้นจากการบริโภคและอื่นๆตามที่กำหนดไว้แน่นอน 4. การบริจาคทรัพย์ตามศาสนบัญญัติหรือซะกาต ชาวมุสลิมถือเป็นหน้าที่ที่จะต้องสละทรัพย์ของตนในอัตราร้อยละ 2.5 เพื่อแบ่งปันให้แก่ผู้ที่พึงได้รับ ซึ่งได้แก่ผู้ยากไร้ ผู้ขัดสน เด็กกำพร้า ผู้มีหนี้สิน เพื่อกิจอันชอบด้วยศาสนา และ 5. การประกอบพิธีฮัจญ์ ชาวมุสลิมที่มีสุขภาพแข็งแรงและมีทุนทรัพย์พอสมควรจะต้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ณ มัสยิดอัลกะอ์บะฮ์ นครมักกะฮ์ ประเทศซาอุดีอาระเบีย ซึ่งวิหารแห่งนี้บรรพบุรุษของชาวอาหรับได้สร้างไว้เพื่อเป็นที่สักการะพระเป็นเจ้า ผู้ที่มิใช่มุสลิมจะเข้าไปไม่ได้ หลักธรรมคำสอนที่ 3 คือ หลักจริยธรรมที่ชาวมุสลิมทุกคนควรถือปฏิบัติ คือ 1. ข้อควรเว้นทางกาย ได้แก่ ไม่กราบไหว้รูปเคารพ ไม่เอนเอียงไปทางศาสนาอื่น ไม่ทำความสกปรกให้เกิดแก่คัมภีร์อัลกุรอาน ไม่ดูหมิ่นคัมภีร์อัลกุรอาน ไม่ประพฤติตนเป็นอุปสรรคต่อผู้ประสงค์จะนับถือศาสนาอิสลาม ไม่แสดงกิริยาท่าทางอันเกี่ยวกับศาสนพิธีของศาสนาอื่น 2. ข้อควรเว้นทางวาจา ไม่พูดว่าตนได้เคยเป็นองค์อัลเลาะห์ ไม่พูดว่าตนได้เคยสนทนากับอัลเลาะห์ ไม่พูดว่าองค์อัลเลาะห์ทรงมีความงดงาม ไม่ยกเอาพระนามของอัลเลาะห์มาอ้างในการกระทำอันไม่ควร ไม่กล่าวหาหรือนินทาบรรดาพี่น้องมุสลิมว่าเป็นผู้ปฏิบัตินอกลู่นอกทาง สิ่งที่ทำไม่ได้อย่าพูดว่าทำได้ 3. ข้อควรเว้นทางใจ ได้แก่ ไม่สงสัยองค์อัลเลาะห์ว่าเป็นผู้สร้างทุกสิ่งจริงหรือไม่ ไม่สงสัยความเป็นศาสนทูตของศาสดามูฮัมหมัด ไม่สงสัยว่าคัมภีร์อัลกุรอานไม่ใช่บทบัญญัติของอัลเลาะห์ ไม่สงสัยว่าหลังจากมีนบีมูฮัมหมัดแล้วจะมีศาสนทูตอื่นๆอีก ไม่ครุ่นคิดว่าจะเลิกนับถือศาสนาอิสลาม และไม่สงสัยเรื่องพิธีกรรมต่างๆ หลักธรรมที่สี่คือข้อห้ามสำหรับชาวมุสลิมที่ควรยึดถือปฏิบัติมีดังต่อไปนี้ 1. ห้ามกราบบุคคลทุกคน 2. ห้ามทำนายหรือให้คนทำนายโชคชะตาและเรื่องไสยศาสตร์ทั้งหมด 3. ห้ามทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ 4. ห้ามเคารพรูปเคารพ 5. ห้ามทำเสน่ห์ลงคาถาอาคม 6. ห้ามกราบไหว้ธรรมชาติ 7. ห้ามใช้เหตุผลหรืออารมณ์เหนือศรัทธา 8. ห้ามเป็นและห้ามเที่ยวโสเภณี 9. ห้ามขายบริการและดื่มสุราเมรัยทุกชนิด 10. ห้ามบริโภคอาหารต้องห้าม 11. ห้ามรับประทานเนื้อสุกร 12. ห้ามเรียกหรือเก็บดอกเบี้ย 13. ห้ามเสี่ยงโชคหรือเล่นการพนันทุกชนิด 14. ห้ามประกอบอาชีพที่ไม่ชอบด้วยศีลธรรม 15. ห้ามใส่ผมของผู้อื่น ห้ามคุมกำเนิด ห้ามทำแท้ง 16. ห้ามตัวเองและผู้อื่นออกนอกทางของอัลเลาะห์ 17. ห้ามเปิดเผยส่วนน่าละอายในที่สาธารณะ 18. ห้ามแต่งกายผิดเพศ 19. เมื่อชาวมุสลิมเสียชีวิตแล้วนำไปผ่าพิสูจน์ ห้ามนำไปเผา และห้ามนำไปร่วมพิธีศพของศาสนาอื่น 20. ห้ามขาดความสัมพันธ์กับญาติพี่น้อง ห้ามพูดปดนอกทางของอัลเลาะห์ ห้ามติฉินนินทาว่ากล่าวผู้อื่นให้เสียหาย หลักที่ห้า สิ่งที่ชาวมุสลิมทุกคนควรปฏิบัติมีดังต่อไปนี้ คือ กตัญญูและรักบิดามารดา เคารพนอบน้อมอ่อนน้อมต่อผู้มีเกียรติและผู้อาวุโส เมตตา สงสาร และอุปการะผู้ที่ต่ำกว่า รู้จักเอาใจซึ่งกันและกัน และเอาใจเขามาใส่ใจเรา ประพฤติดีต่อเพื่อนบ้านใกล้เคียง และรักใคร่กลมเกลียวระหว่างญาติพี่น้อง พิธีกรรมที่สำคัญในศาสนาอิสลามมีดังนี้ 1. การประกอบพิธีฮัจญ์ถือเป็นพิธีกรรมที่เก่าแก่ของศาสนาอิสลาม คำว่าฮัจญ์แปลว่า การเดินทางไปประกอบศาสนกิจของมุสลิมที่นครมักกะฮ์ ประเทศซาอุดีอาระเบีย ตามวันเวลาและสถานที่ต่างๆ ที่ทางศาสนากำหนดไว้ ซึ่งชาวมุสลิมถือว่าผู้ใดเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ด้วยเจตนาที่แน่วแน่และปฏิบัติครบถ้วนตามพิธีทุกประการ ผู้นั้นถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ดุจทารกแรกเกิด พิธีที่สองได้แก่ การละหมาด หรือการนะมาซ หมายถึงการขอพรต่ออัลเลาะห์ ถือเป็นการปฏิบัติตามศาสดามูฮัมหมัดที่ทรงถือเรื่องการสวดมนต์เป็นกิจวัตรสำคัญที่สุด และการเป็นทางไปสู่สวรรค์ โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญคือ เพื่อชำระจิตใจตนเองให้บริสุทธิ์ มุสลิมที่บรรลุนิติภาวะทางกาย หรือย่างเข้าสู่วัยหนุ่มสาว จะต้องทำละหมาดทุกวัน วันละห้าเวลา คือ เวลารุ่งอรุณ เวลาบ่าย เวลาเย็น เวลาพลบค่ำ และเวลากลางคืน สัญลักษณ์ของศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่เคารพบูชาอัลเลาะห์องค์เดียวเท่านั้น ไม่บูชารูปเคารพอื่นๆ ศาสนาอิสลามจึงไม่มีสัญลักษณ์ใดๆ ให้ศาสนิกชนนับถือ แต่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวและมีดาวอยู่ข้างบนที่พบอยู่ในมัสยิดทั่วไปนั้นไม่ใช่สัญลักษณ์ทางศาสนา เป็นเพียงเครื่องหมายของอาณาจักรออตโตมันเติร์ก ซึ่งเป็นอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ในอดีตมีอำนาจครอบคลุมยุโรปและตะวันออกกลางทั้งหมด ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 21 เป็นต้นมา กลุ่มประเทศมุสลิมที่เคยอยู่ในอำนาจของอาณาจักรออตโตมันเติร์กจึงยึดเอาเครื่องหมายดังกล่าวเป็นศาสนาของตนในฐานะชาวมุสลิมเหมือนกันสืบมา ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ